สวัสดีค่ะพบกับเรานะคะ ช่องพลายภูเงิน family ค่ะ วันนี้มาดูเด็กน้อยนอนหลับกัน ตาเอ๋ ภูเงิน หลับนานแล้ว วันนี้บรรยากาศดีด้วย นอนสบายเลย กลัวคุณแม่หายเหรอน้องภู นอนอยู่ใต้ท้องแม่เลย ภูเงิน ภูเงินครับ ได้ยินไหมนี่ ดูท่านอน <laughs> นอนหลับสบายมากเลย ไอ้อ้วน ถ้าตื่นขึ้นมานี่แผลงฤทธิ์เลย <laughs> ซนเลยนะคะ ถ้าตื่นขึ้นมานี่ซนเลย มาแอบดูเด็กน้อยนอนหลับ ไม่เก็บงวงด้วยนะคะ นอนไม่เก็บงวง ภูเงิน ภูเงินครับ ตื่นแล้ว ตาเอ๋ <laughs> หนูสะกิดงวงนะคะ หนูเอามือไปสะกิดงวงเขา อ้าว นอนหลับต่อซะงั้น <laughs> มาแอบดูเด็กนอนหลับ เห็นนอนนาน ช่วงพักผ่อนนะคะ เป็นเวลาพักผ่อนของน้องภูเงิน ก็จะประมาณนี้แหละ นอนนอนนะคะ นอนนานมากๆนะคะ ทำไมไม่เก็บงวงบ้างเลยน้องภู เออ คันบ่ คันบ่ งาจะออกแล้วบ่ ฮะ งาจะออกกะติ <laughs> นี่ตรงนี้มันจะเป็นแบบสลักงานะคะ ตรงนี้นะคะ น่าจะเป็นงาเลยมั้งเนาะ ถ้าไม่งาก็เป็นขนายแหละ มีสองอย่าง ขนายมันจะไม่ยาวไม่ใหญ่เหมือนงานะคะ เนี่ย อยู่ตรงที่น้องภูจับนี่นะคะ ไงที่ปลายมือน้องภูจับ ถ้าเป็นช้างเพศผู้ ถ้ามีออกมานิดเดียวนะคะ เขาจะเรียกสีดอนะคะ แต่ว่าถ้ามีออกมายาวเขาจะเรียกช้างงา ต้องมาคอยลุ้นนะคะ คอยลุ้นของน้องภู ว่าจะเป็นชีดอ หรือว่าจะเป็นช้างงา เป็นอะไรน้องภู <laughs> เป็นช้างซน <laughs> น้องภูเป็นช้างซนนะคะ อันนี้คือเป็นหลักพักผ่อนแม้มีการยีหน้าอีก กระดิ่งไม่ใช่มันรัดคอแล้วบ่น้องภู ฮะ อ๋อ ยังไม่รัดเหรอ ตื่นไหม ไม่ตื่นครับ นอนขดลงป่องอยู่นะคะ ใต้ท้องคุณแม่ เด็กน้อย เด็กน้อย เด็กน้อยนอนกลางวัน แต่อย่าให้ซนนะคะ บอกเลยว่าโคตรซน <laughs> ถ้าเขาเข้ามาในคอกนี่ถึงเวลาเขาซนนี่เขาวิ่งชนเลยนะคะ เพราะน้องภูชอบแกล้ง น้องภูเป็นช้างที่แบบว่าชอบแกล้ง ใช่ไหมผู้บ่าวดั้งโด่ง แม่เฟิร์นก็คอยแกว่งหางนะคะ พยายามจะให้โดนหน้าหนูเนี่ย แต่มันบ่โดน <laughs> แบบว่าไล่ทางอ้อมนะคะ ไล่หนูออกทางอ้อม โดยการใช้หางวีไปวีมา <laughs> ดูนะคะ หางเขา ไม่หรอกเขาไล่แมลงนะคะ แม่เฟิร์นไล่แมลงออก ปัดเป่าแมลงออก โอ้ทำไมแม่เฟิร์นเลอะจังเลย มีแต่ขี้ไคลนะคะ เห็นแบบนี้ ถ้าเป็นดำๆก็แสดงว่าขี้ไคลหลุดออกหมดแล้ว แต่ถ้าเป็นแบบขาวๆแบบสีน้ำตาลอะไรแบบนี้เป็นขี้ไคลนะคะ ใช่ไหมใบเฟิร์น ไม่ต้องมาดมกลิ่นหรอก มาถ่ายน้องภูเฉยๆ โอ้ยบรรยากาศคือฝนสิตกแท้วันนี้นะ มาถ่ายน้องภูเฉยๆหรอก มาถ่ายคนเด็กน้อยนอนหลับ เด็กน้อยขี้เซานะคะ <laughs> เด็กน้อยขี้เซา ขาคือเป็นปุ้งๆนะน้องภู ขาตัวนี้คือเป็นปุ้งๆหรือว่าเป็นข้อขาเฉยๆ เอาจับกระดิ่งเดี๋ยวสั่นกระดิ่งยังไง กระดิ่งอยู่ในกระดิ่ง ไม่รู้จักหลับ แกล้งแกล้งไหมคะ <laughs> โอ้ปิดตาไว้แล้ว <laughs> ผู้บอกผมจะนอนครับ ใช่ไหม ผมง่วง แหมเมื่อคืนทำไมหมดเร็วอยู่เด้อผลไม้นะ ไม่ได้นอนดึกเด้อ แมลงวัน หางเขาก็ใช้ปัดนะคะ ปัดแมลง หางแม่เฟิร์น ยกใหญ่ยกใหญ่ ช้างน้อย ตื่นได้แล้วช้างน้อย นอนนานแล้วเด้อ แกล้งแกล้งน้องภูกัน ภูเงิน ภูเงินครับ ผู้บ่าวดั้งโด่ง สุดหล่อไหมนี่หรือว่าขี้เหร่ ไหนยุม เหาหมดหรือยัง เหาหมดหรือยังน้องภู แล้วมันเป็นอะไรไข่ขาวๆเยอะเลยนะคะ อ๋อนั่นไงตัว เห็นไหมคะ ติ๊ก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 อยู่นะคะ มีตัวแดงๆ เป็นไข่หรือเปล่าขาวๆ จ๊ะเอ๋ <laughs> น้องภูมีเหาเยอะเลย เต็มซอกคอเลย แสดงว่าแม่เฟิร์นก็ต้องมีเหมือนกัน แค่เราไม่เห็น แล้วก็ไม่กล้าเข้าใกล้นะคะ นี่ขนาดไม่กล้าเข้าใกล้นะคะ ห่างกันแค่ก้าวเดียวเอง <laughs> ห่างกันแค่นิดเดียวเองว่ายังไม่กล้าเข้าใกล้ <laughs> ไม่กล้าจับแม่ใบเฟิร์นหรอก เพราะแม่ใบเฟิร์น น่ารักใช่ไหมน่ารักไหมแม่ใบเฟิร์น เอ้ยโยกไปโยกไปโยกมา โยกไปโยกมา คุณแม่เฟิร์นน่ารักนะคะ ห่วงลูกห่วงลูกมาก นั่นไงโยนยามาใส่แล้ว ดูนะคะ แล้วแต่อารมณ์เขาอะ นั่นไง อยู่ใกล้ได้แต่ว่า อย่ามายืนอะไรแล้วแต่อารมณ์แม่เฟิร์นนะ คิดอยากจะโยนยาก็โยนใส่ <laughs> โดนไปยืนอยู่ข้างหน้าโดนลำหญ้าเลยนะคะ โยนหญ้าใส่ แล้วแต่อารมณ์เขาน้องช้างเนาะบอกไม่ถูก แต่ถ้าถามว่ายืนใกล้ได้ไหมก็ใกล้ได้นะแค่ห่างกันนิดเดียวเอง ห่างกันนิดเดียวเองเขาก็ไม่ทำอะไร แต่เขาโยนหญ้าใส่เฉยๆ <laughs> หิวเหรอแม่เฟิร์น หิวบ่ นั่นไงก็ลำหญ้าก็กินน้อยเสียดาย หญ้าก็ยิ่ง ไม่มีแล้วนี่ หญ้าโตไม่ทันน้องช้างนะคะเพราะว่าน้องช้างกินเก่งมาก <laughs> กินตลอด ใช้เวลากินมากกว่าเวลานอนอีก ถ้าเหมือนน้องภูนี่หน้าคงจะหญ้าคงจะเหลือเยอะน้องภูส่วนมากน้องภูนอน <laughs> แล้วแต่อารมณ์น้องช้าง อารมณ์น้องช้างเข้าเข้าออกออกนะคะ เนี่ยก็ยืนโยกอยู่นี้เนี่ย ยืนโยกไปโยกมา แล้วก็ยืน ถ่ายอยู่ใกล้ๆถ่ายน้องภูใกล้ บางครั้งก็นั่งลงเนาะคุณเนาะ นั่งลงเนาะ จ๊ะเอ๋ <laughs> โอ้ยมาแอบดูเด็กนอนเด็กก็นอนจริงๆไม่ตื่นเลยเนาะ พอตื่นเลยนะคะนอนก็นอนอีหลีเนาะภูเนาะ นอนขดขา วันนี้ก็บรรยากาศดี ถ้าวันไหนบรรยากาศดีๆ น้องภูก็จะนอนนะคะ นอนกลางวันเยอะมากๆ ไม่ค่อยมีแดดด้วยวันนี้ ตั้งแต่เช้าแล้วนะคะ ไม่มีแดดเลย น้องภูก็นอนหลับสบาย ดูโยนหญ้าใส่บนหัวตัวเองนะคะ เอาหญ้าใส่บนหัวตัวเอง เออ เอานะโยนใส่ตัวเองบ้าง อย่าโยนใส่แต่คนอื่นหลาย <laughs> แม่ใบเฟิร์น เอาหญ้าโยนใส่หัวตัวเอง แต่แม่ใบเฟิร์นตัวใหญ่มาก อ้วน ช่วงนี้อ้วนด้วยแหละ จ๊ะเอ๋ ได้ยินเสียงรถ <laughs> โอ้ย ทำไมตาใสจังเลย น้องช้างตาใสใสนะคะ ใสมาก ช้างน้อยตาใสมากเลย ภูเงินครับ ภูเงิน เด็กน้อย โอ้ย นอนขดลงปองอยู่นะคะ อ้าว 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 แม่ปลุกแล้วนะ แม่ปลุกตื่นกินนมเร็ว ไม่ตื่นนะคะ โดนน้ำลายแม่ก็ไม่ตื่นนะคะ <laughs> โดนน้ำลายคุณแม่ก็ไม่ตื่น ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องพลายภูเงิน family ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ